ไปนะคะ เอามา พี่เน่ช่วงนี้ก็คือ รับงานในไทยนี่คือเยอะมากเลยลูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆรายการช่วงจบแล้วก็เดี๋ยวมีกลับไปจีนปลายเดือนนี้ค่ะ
อ๋อ
จะไปยาวไหมคะ
เอาคือ
ไม่น่าจะยาวมากค่ะใช่มีไปโปรโมทอัลบั้มไม่ใช่ไม่
ไปชาเลนกลับ เสียไป
สั้นเกิน
สั้นไป เรื่องสั้นไปมีไปโปรโมทอัลบั้ม
อ๋อก็คือฝั่งก็คือตอนนี้จะมีงานเพลงถูกไหมคะที่เราจะไปโปรโมท
ใช่ค่ะเป็นหลักเลย
งานแสดงอะไรตอนนี้มันมีดิวมีอะไรครับ
ไม่มีไม่มีหนูไม่รับเลยค่ะหนูรับแต่งานเพลงใช่
อ๋อจริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ทำไมเราถึงไม่รับ
อืม
ด้วยที่บทยังไม่ใช่ด้วยแล้วก็ หนูทำ MV แล้วหนูก็เล่น MV ตัวเองแหละ
อ่าไปแสดงในนั้นเอา
ก็จะได้นานๆใช่
ไม่ถึงงานแสดงหรอ
ก็ จริงๆบอกตรงๆไม่ค่อยรู้จักพวกพี่ๆด้วยค่ะแล้วก็เลยไม่รู้ว่าที่เข้ามานี่คือแบบว่าดีหรือว่าไม่ดี
อืม อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
คือแสดงว่าเรางานแสดงที่เข้ามาในเนี่ยก็คือไม่ได้รับเลยฝั่งที่เขาติดต่อ
ใช่ค่ะใช่อย่าง
ไม่
แต่ทางไทยเอง มีไหมแบบ
ทางไทยจะมีไหมลูก
การแสดง
แสดงไม่ค่ะ
ก็ไม่รับ
ยังใช่
การเลย
คือถ้าเป็นได้การแสดงในนี้ตอนนี้คุณไม่รับเลย
ใช่ลุยงานเพลงอย่างเดียวเลยใช่
อยากโฟกัสงานเพลง
ด้วยค่ะเพราะอย่างเช่นอย่างที่จีนเวลาเรารับงานแสดงคือมันต้องไปถ่ายยาวเลยเขาจะแบบว่า
อืม
ไว้3 เดือนเลยก็คืออยู่ยาวแล้วห้ามออกมาข้างนอกจะไม่เหมือนที่ไทยที่เราสามารถวิ่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จีนคือต้องไปอยู่กองยาวก็คือ3 เดือนถึงหายเข้าป่า
อืม อืม เออ
ใช่ใช่
หายจากโลกนี้ไปเลย
ใช่ใช่ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะหายไปขนาดนั้นด้วยค่ะ
เออ แสดงว่าช่วงนี้ก็คือ passion เราอยู่กับงานเพลงเลย
งานเพลงค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่างานเพลงมันสามารถใส่ความเป็นตัวเองได้ไปได้เต็มที่หรือว่าถ้าหนูอยากจะแสดงก็จะไปแสดงใน MV ตัวเองที่หนูเขียนบทเองกำกับเอง
อ๋อ
อะไรอะไรอย่างนั้นเอง
หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้
ใช่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้เราสามารถควบคุมมุมได้หนูได้แบบมุมซ้ายตลอดนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคแสงตกจะไปฝั่งซ้ายนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
เออ เออ
MV หนูออกมาก็จะแบบว่าสวยซ้าย
เออเด่นฝั่งซ้าย
ไม่ฝั่งซ้ายอย่างเดียว
เออแล้วแบบแล้วแบบนี้ถ้าคุณแบบต้องการให้มันเล่นจริงๆต้องแบบ
เออ
ต้องยังไงดี
โนคิดว่าก็ต้องคุยกันจริงจังใช่ว่าพี่เป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเป็นคนที่แบบติดตามน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเลยก็เลยแบบว่า
เออ เออ
connection น้อยค่ะบอกตรง
อืม คือถ้าสมมติเราแสงเข้ามาแล้วเขาไปยกเสือว่าเนเน่พี่ให้กำกับเองดูแสงเองเลย
พี่หลงรุ่นไหนพี่หลงรุ่นไหนเอาเงินไปเลยหนูไปลงทุนเองทำเอง
เออ เออเองเอาเองให้งั้นเอาซะ
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ เขียนเองดูกันเองได้อยากลองเหมือนกัน
เออ เออแต่ว่าหนูเคยชิมลางมาแล้วแสดงว่าประสบการณ์หนูรู้แล้วว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหม
ก็ค่อนข้างรู้ค่ะแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้แบบจำกัดตัวขนาดนั้นว่าเราจะไม่รับเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แค่แบบรอ
เออ
รอเบื้องบนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
รออะไรบอกจบ
วันนี้ก็คือนอกจากงานเพลงแล้วธุรกิจก็ทำด้วย
ก็ด้วยค่ะก็ด้วยควบคู่กันไป
เออ เป็นยังไงคะร้าน ขนมของเราที่มันโด่งดังจนคนแย่งกันกินทั้งประเทศ
ขนมเค้กค่ะไม่ใช่ครก
ขนมขนมขนม
อันนี้พี่บอกขนมครกหนูก็งง
ไม่ขนมขนม
ก็ไปเรื่อยๆค่ะยังต้องสั่งจองกันข้ามเดือนกันอยู่คนก็ยังอยากกินตลอดก็ดีใจแล้วก็พยายามคุมสูตรให้มันอยู่
เออ
คุณภาพอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นแล้วมันทำให้กับเวลาเราขนส่งอะเค้กมันโดนอากาศร้อนนะแล้วมันจะแบบมีความละลายหรือว่าได้ไปแล้วรสชาติมันไม่เหมือนที่เคยทานบ้างก็มีก็พยายามคุมให้มันอยู่ในคุณภาพเดิมอยู่ค่ะค่อนข้างยาก
เออเออ เออละลาย เออ เออ มีการเปลี่ยนเขาเรียกปรับปรุงอะไรยังไงให้มันแบบเขาเรียกว่าให้มันควบคุมคุณภาพอย่างที่เราบอก
เช่นอย่างเค้กอย่างเช่นเค้กลอดช่องที่ทุกคนได้ทานกันอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราอยู่ในอากาศเย็นนะคะมันจะรสชาติปกติไม่ได้หวานมากแต่พอมันละลายมันร้อนเนี่ยน้ำตาลโตนดมันเริ่มละลายแล้วมันจะทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหวานจัง
เออ
ใช่หนูก็ต้องแบบว่าโอเคงั้นลดหวานเพื่อที่กันแบบเวลามันละลายแล้วมันจะได้รสชาติปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่
เออ
จริงๆมันมีคิดอยากจะเปิดเป็นร้านเป็นอะไรอย่างงี้เลยไหมให้แบบเป็นคาเฟ่
คิดก็คือหนูคิดว่าอยากเป็นเปิดเป็น pop up store
อ่า
แต่ว่าเปิดที่ห้างนี้สัก
อ่า
หนึ่งอาทิตย์เปิดห้างนี้หนึ่งอาทิตย์
ก็ย้ายไปเรื่อยๆ
จะย้ายไปเรื่อยๆให้คนจะได้มากินคนตามจังหวัดนั้นก็จะได้มาลองกิน
เออ
อ่า
หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ที่ต่างจังหวัดจะมีโอกาสได้ทานไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็สั่งเอาก่อน
อ่า
จาก กรุงเทพไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ไม่ส่งต่างจังหวัด
แล้วมันคุณภาพมันก็ยังได้อยู่
เออ
ได้อยู่เพราะว่าขนส่งแบบว่าส่งเย็นแบบมีตู้เย็นใช่เลยใช่ส่งบ้านเลย
ไปทั้งตู้เย็นเลย
ตู้แช่ก็จะแบบเป็นรถแช่ห้องเย็นห้องเย็นใช่ใช่
ห้องเย็นห้องเย็นไปตู้เย็นเออ รู้สึกอย่างที่ ธุรกิจเราจุดมัน mass boom ขึ้นมาเห็นแฟนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยจริงมันอร่อยมานานแล้วนะแต่คนเพิ่งมารู้จักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆขายมาเป็นปีแล้วค่ะแต่ปีที่แล้วแต่กลับจีนมาใหม่ๆทำกับพี่เติ้ลสองคนใช่แต่ว่าด้วยที่หนูเป็นคนไม่อยากจะดูเป็นดาราขายของอ่ะหนูอยากให้ของมันดังด้วยตัวมันเองมันอร่อยของมันเองมันก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำการตลาดใดๆเลย
เออ
ค่ะ
การตลาดอย่างเดียวคือเคยไปกองไปถ่ายแล้วก็ไปยื่นให้คนในกองทาน
ไม่ให้ต่อมาให้ได้ชิมก่อน
ใช่ถ้าชอบก็คงซื้อต่อเองแหละอะไรก็จะเป็นอะไรพูดต่อกันมาค่ะซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะคนก็จะแบบว่า
อืม
เค้กของแน่ๆเหรอเพิ่งรู้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีใจจังเลยที่มันไม่ใช่แบบว่าเค้กดาราขายเลย
แล้วเรารับมือกับ feedback ยังไง
แล้วเรื่องกับ feedback ยังไงมันก็จะมีทั้งที่แบบว่าเขาคอมเมนต์แบบทานบ้างหวานไปบ้าง
อืม
ค่ะ
หรือข้อเสียหรืออะไรบ้างเราก็ค่อยๆปรับปรุงค่ะแต่จริงๆก็บอกทุกคนว่าเราจริงใจต่อการขายมากใช่เพราะหนูก็อยากให้ทุกคนได้ทานสิ่งที่อร่อย
เออ เรียกว่าพัฒนาอะไรอีกไหมคะจะเปิดขยับขยายไปเป็นอะไรแบบไหนอีกไหมคะ
ก็ pop-up store แหละที่คิดอยู่ค่ะใช่ใช่
อ่า
คะ ใช่มีพี่มาช่วยรีวิวให้ด้วยแหละแล้วก็อยู่กับพี่สาวสวยก็ขอบคุณที่ทำให้ร้านเราดังขึ้นมาได้ขอบพี่เลยนะคะขอบคุณมากจริงๆ
ไม่ใช่
เขาขึ้นกับตัวเขาแล้วก็ส่งไปให้เขาทานด้วยที่บ้านเขาทานแต่พี่เมย์ก็ชอบมากเลยพี่เมย์เขาแบบว่าทักมาขอตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ส่งไปให้เขา ใช่
เออ
ได้
ก็ฝากเพลงใจว่าใช่ที่ทำกับน้องพ็อกซี่ด้วยค่ะ เป็นโปรเจกต์ของเป๊ปซี่นะคะก็จะเดี๋ยวจะมี MV ออกมาแล้วก็มีเพลงของหนูเองด้วยที่จะออกวันที่2เดือน5นี้นะคะเพลง MV หล่อมาก
เอ
ใคร
อ spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
เพลงมีชื่อว่า
ไม่ได้บอกเลยไม่ได้
อักษรย่อว่
อักษรย่อ
เราไม่รู้
า
อักษรย่อว่า
เป็นพระเอกแถวๆเนี้ยแหละ
เออ
ได้ก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเราที่